5 จุดเด่นโคมไฟโกดังแบรนด์ INFINITE LED การเลือกซื้อโคมไฟโกดัง หรือโคมไฟโรงงาน นั้นขึ้นอยู่ที่จุดประสงค์ของผู้ใช้งาน ถ้าเน้นทั้งความคุ้มค่า ประหยัดต้นทุน ปลอดภัยต่อการใช้งาน ได้ความสว่างมากและยังประหยัดพลังงาน วันนี้ INFINITE LED จะมาพูดถึง 5 จุดเด่นโคมไฟโกดัง 1. ใช้แทนโคมไฟแสงจันทร์ โดยให้ความสว่างกว่า 20% และประหยัดไฟมากกว่า 70% ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นหลักๆเลยก็ว่าได้ 2. มีระบบอุปกรณ์ป้องกันไฟกระชากในตัว ไม่ต้องใช้บัลลาสต์ 3. เรื่องความปลอดภัยของการใช้งานสำหรับโคมไฟโกดัง โคมไฟโรงงาน นั้นมั่นใจได้ เนื่องจากไม่มีการปล่อยแสง UV และสารปรอท 4. อายุการใช้งานและความคงทน หมายถึงส่วนประกอบหลักๆ คือ เม็ดชิป LED ไดรเวอร์ และการระบายความร้อนของโคมไฟ ซึ่งการใช้วัสดุที่ดีโดยเม็ดชิป LED ที่ได้มาตรฐานสูง มีผลทดสอบ LM80 และ TM21 และไดรเวอร์ที่ได้มาตรฐานระดับโลก ที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า 50,000 ชั่วโมง 5. สินค้าของเรารับประกันยาวนานถึง 3 ปี ถึงแม้จะมีราคาสูงกว่าโคมไฟแบบเก่า แต่สามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่าหลายเท่าเลยทีเดียว และเพื่อความคุ้มค่า และความเหมาะสมต่อการใช้งาน หากคุณต้องการคำปรึกษา หรือสนใจติดตั้งหลอดไฟ LED โคมไฟ LED เพียงแค่ติดต่อเรามาเท่านั้น INFINITE LED ยินดีให้คำปรึกษาฟรี